สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ มื้อนี้ก็มาพบกับน้ำเชียหลังหวยออกเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ ถือกันบ่น้อค่ะ เพราะว่าปู่วัดป่าอุดรค่ะเอ่อฉายาเพิ่นว่าปู่วัดป่าอุดรเนาะค่ะน้ำเชียว่าปู่วัดป่ากุมภาวาเพิ่นอยู่กุมภาวาเนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะเอ่อเต็มๆเลยดิค่ะท่านผู้ชมที่น้ำเชียไปออกคลิปไปเห็นพอสมหมอถ้ำพร้อมค่ะ พี่น้องจำได้บ่ค่ะแปดเจ็ดสามเต็มๆเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ เลขปูค่ะ ปูเพิ่นโทรมาเพิ่นสิบอกต่องวดหรือว่าอ่าเพิ่นสิเว้าอีหยังให้ฟัง ไปรับชมรับฟังกันเลยเด้อค่ะท่านผู้ชม
เขาทั้งสามตัวเลย
ปูกราบนมัสการค่ะ
โอ้อาเจริญพรเจริญพรโลปูยังว่าให้เขามาเอาน้ำปูยังว่าปู
โอ้
ว่าโยมวันนั้นเอ็นมินนั่นเพื่อนโยมนั่นน่ะตั้งชื่อให้ปูปูว่ามันต้องเฮงเห็นว่าปูบอกว่าเขามาเอา
ค่ะ ค่ะ อันปูปูอันพี่น้อง เอฟ ซี ว่าน้ำเชี่ยเสียงคือปูอั่นวัดป่าอุดรแถบ่แม่นปูวัดป่ากุมภาวาดิเพิ่นว่า
ปู่วัดป่าอุดร
ค่ะอันแต่ว่าปูปูอยู่กุมภาวาน้ำเชี่ยก็เลยว่าปูอยู่กุมภาวา
เอา เอาจังซี่เอาให้ว่าเขาบอกแต่ตัวเลขเอาเอาปู่วัดป่าอุดร
ค่ะ
เออปู่วัดป่าอุดรเนี่ยตามที่ตั้งให้นี่ละ
ค่ะ
เออเออตามปู่วัดป่าอุดรคือเพราะว่าผู้ให้แนวทางคือเอาตัวนี้เลยนะ
ค่ะ
ปู่วัดป่าอุดร
แตกสามตัวเลยค่ะท่านผู้ชมแปดเจ็ดสามเต็มเต็ม
ทั้งบน ทั้งบนทั้งล่างเหรอ
ปูเลขท้ายเบอร์โทรปูตัวค่ะปู
เอากับเบอร์โทรปูปูก็ยังบนผู้เฒ่าอาจารย์เพิ่นก็ยังบอกว่าเบอร์โทรเด้อมอมเพราะว่าทั้งพุ่มนี่ทั้งพุ่มปูนี่เพิ่นให้
ค่ะ
<coughs> สามเจ็ดสอง
โอ้ปูอันไป
เออ
ไปหอดไปถึง
แล้วผู้อาจารย์อาจารย์ผู้นี่เพิ่นก็บอกว่ามอมอยู่เบอร์โทรเด้อเพิ่นไปคอนสวรรค์อยู่เพิ่นกำลังกำมามื้อนี้ล่ะ
อัน
เออครับกับหมอท่านครับเพิ่นที่พ่อแก้วน่ะเพิ่นพ่อสมน่ะไปเอากำลังกำมา
ค่ะ อัน
อืม
ไปไปไปบุกหางวดแรกก็แตกสามตัวเลยเนาะปูเนาะ
เอางวดวันงานวันที่สิบเจ็ดนั่นก็ห้าหนึ่งเก้าเต็มเต็มเนี่ยล่ะ
โอ้
แล้วก็วันหนึ่งหันมาก็แตกอยู่แอร์กันหนึ่งเจ็ดเต็มเต็มเนี่ยล่ะมาวันหนึ่งก็ห้าห้าอยู่แอร์ก็อีกกูก็บอกว่ากูให้แล้วอยู่แอร์เพิ่นยังบอกเลยเขาทั้งสองหวดเลยเออ
ค่ะ ค่ะ อืม
งวดนี้เลยขอเพิ่นจากคุ้มเลยนะเพิ่นได้ให้โดยตรงเลย
ค่ะ ค่ะปูโอ้แม่นเนาะค่ะปู
<laughs>
แต่ว่ามันเป็นเลขอยู่นอกกรอบเนาะปู
ครับเพราะว่าเนาะก็นอกกรอบกับว่าแม่นคือเพิ่นบอกว่าผู้ผู้อาจารย์ผู้นี่โทรมาบอกว่ามอมคือเลขอยู่โทรศัพท์เด้อ
ค่ะ
เพิ่นบอกว่าเลขอยู่โทรศัพท์กันบ่เอาทั้งหน้า อันบ่ทั้งหน้ากับทั้งท้ายเด้อว่าซั่น
ค่ะ
เพิ่นเพิ่นฝันเพิ่นขันเจียวโทรศัพท์เพิ่นเลยบอกผู้มานะเพิ่นบอกว่าเอาอยู่โทรศัพท์มอมเด้อว่าซั่น
อืม ค่ะปู่
ก็เลยเขียนลงอยู่นั่นล่ะเพราะว่าคือตัวแรกขอจากผู้นี่เพิ่นให้สามเจ็ดสองนะ
อืม ค่ะ
แต่ถือว่าเขาอยู่ผู้ก็บอกว่าท่านเรียนเอานะ
เนาะปู่แม่นแม่นค่ะ อันมื้อใดสิให้ไปอีกค่ะปู่บาดนี้
ก็ ต้องไอ้ว่าต้องปรึกษากับผู้ใหญ่ก่อนผู้ใหญ่ว่าสิขอเพิ่นเมื่อใดเราก็ได้มืออัญเชิญเมื่อใดก็คอยติดตามอีกทีนึง
อันปู่
เพราะว่าคือผู้ผู้ผู้เดียวบ่ทันอัญเชิญเพิ่นขึ้นเด้
ปู่อัน คือคือปู่แก้วนี่ปู่รู้จักบ่ค่ะ
เอาอาจารย์ผู้ไหม
โอ้เพิ่นโทรมาหาน้ำเชียไหมค่ะปู่
แม่น ผู้เกี่ยวกับอาจารย์ผู้แล้วก็อันพอถ้ำหมอถ้ำนี่พ่อสมนี่ก็เป็นลูกศิษย์ผู้ไหม
อันปู่แก้วนี่ เป็นอาจารย์ของปู่เลยเนาะค่ะพ่อปู่
แม่นเป็นอาจารย์ผู้ใหญ่ผู้ไหม
เพิ่นโทรมาเพิ่นว่าเพิ่นสิมาหาน้ำเชียพู้นน่ะ
เพิ่นเฮ็ดได้สุแนวเลยเพิ่นเฮ็ดเฮ็ดหยังเนี่ยอันใดที่บ่ดีบ่หยังเลยเพิ่นสิฮู้จักหมดแล้วก็คือเพิ่นนี่มองใดเฮียนเฮียนหยังเพิ่นสิมักไปอยู่คือแต่นั่งแต่ใช้ธรรมนั่นจ้ะ
อ๋อ ค่ะปู่
ในธรรมเราก็ต้องสู้จังซี่เพิ่นสิมักไปอยู่จังซั่นนะ
ค่ะ
มองใดที่ว่าอ่าแข็งๆอะนะ
ค่ะปู่บัดนี้อั่น
เพิ่นจะมักไปอยู่จังซั่นนะเออคือจังคือจะอยู่บ่ได้ก็นี่จะนั่นเพิ่นก็เลยไปนั่งให้นะ
อืมค่ะ
เพิ่นไปนั่งให้เพิ่นก็โทรมาหาปู่นี่ล่ะเพิ่นก็เลยบอกว่ามอม อ่าเอาอยู่โทรเบอร์โทรศัพท์เด้อปู่ฝันเกี่ยวอยู่โทรศัพท์กัน
อืม
เออนั่นล่ะก็เลยลงนี่ล่ะ
ค่ะ เพิ่นว่าเพิ่นสิมาหาน้ำเชีย
เพราะว่า แมน
มื้อนี้พ่อสมไปรับเพิ่นอยู่กรุงเทพอยู่ค่ะปู่
แมนแมนไปรับอยู่เดียวเนี่ยกำลังไปรับอยู่เออ
ค่ะ เพิ่นโทรมาบอกน้ำเชียค่ะ
อืมอืมอืม
อืม ค่ะ เอา
เดี๋ยวอาจจะได้เมื่อใดกับผู้ที่รายงานอีกทีหนึ่งคือต้องมีอัญเชิญผู้ขึ้นนะนะ
<laughs> ขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณปู่หลายๆค่ะ ค่ะ
เออ
ค่ะปู่แต่ว่าน้ำเชียก็ท่าปู่อยู่เด้อค่ะ
อืม อืม
ค่ะ
อืมอืมอืม เออเออเออ
ค่ะ
ตามแล้วเมื่อใดเมื่อใดได้อ่าได้ร่วมกันปรึกษากันแล้วก็ว่าที่ขอเพิ่นเมื่อใดก็เดี๋ยวปู่ที่แจ้งอีกทีนึง
ได้ได้ค่ะปู่
เออเอาต้องวันนอนที่หนึ่งอีกเนาะเมื่อวันนี้ก็เป็นวันวันที่หนึ่งเนาะ
ค่ะ
วันนี้วันที่สิบหกเนาะ
<laughs> ม่วนหลายเด้ปู่อยู่เถียงนาค่ะท่านผู้ชมพร้อมเว้าให้ฟังค่ะ
เออ เออป้ากันป้ากันรุ่นอยู่เชียงหน้าจี
รุ่นอยู่เถียงนาหัวสักหัวคิงไปหมดปู่
โอ้หงยินของผู้ว่าแต่ทั้งบนทั้งล่างหมดแค่หมดเชียงหน้าจี
เฮหมดล่ะค่ะ ปู่เทิงอัน อันมันมันซ้ำใจก็คือเบอร์โทรปู่นี่ล่ะค่ะ
เอาผู้ก็เขียนลงให้อยู่ได้หรอบอกว่าเบอร์โทรผู้กัน
<laughs> ค่ะ
ผู้ก็ให้อยู่ไหม
โอ
กับพ่อกันเอาเดี๋ยวไว้จักการที่เอาไว้จักร้อยสองร้อยนะก็ดีนะแสนที่ตัว
้ค่ะ <laughs> อ๋อคันจั่งใดตามติดตามก็ติดตามปู่ไว้เด้อค่ะ เพราะว่าน้ำเชียก็ไปเป็นงวดแรกก็หมานเลยเนาะค่ะ ปู่
เพราะว่าคือถ้ามันลวงแรกก็จริงคือโยมมาบ้าน เพราะว่าคือจากผู้ลง
ค่ะ
YouTube นี่โยมเป็นคนผู้แรกเลยที่แฟนโยมมันน่ะ
จ้า
เป็นผู้เอาน้ำปูแล้วก็ตั้งชื่อปู่วัดป่าอุดร
อืมค่ะ
เป็นเล่าเลยเป็นผู้ตั้งขึ้นให้ปู่ที่กี่ปู่จะกี่ตั้งคือหยังปู่ไม่แต่อยาก
<laughs>
เฮ็ดอยากสร้างซื่อๆแต่ว่าบ่ฮู้จักเล่าก็เลยตั้งให้แล้วก็
ค่ะ
ก็คนก็ฮู้จักมาจากพุ่นนี่ล่ะน้ำเล่านั่นนี่ล่ะ
ค่ะปู่
กับแฟน อาจจะแฟนโยมนั่นล่ะเป็นผู้ตั้งชื่อปู่วัดป่าอุดรนี่ก็ได้
ค่ะ ค่ะ
อืม
เอาค่ะ ปู่บัดน้ำเชียก็สิท่าปู่กิ่งกลางหาเด้อค่ะ ปู่
อืมก็ได้มื้อใดก็คือต้องปรึกษาผู้ใหญ่ก่อนเพราะว่าเพิ่นสิขอมื้อใดก็จังค่อยร่วมกันเข้ามาก็ไปทำ
ได้ค่ะ ได้ได้ค่ะ ปู่
อยู่วัดผู้ไปดอก
ค่ะปู่ เอา
อืมอืม
น้ำเชียก็สิรบกวน สิแต่ว่าก็สิทานพอสม เพราะว่าเพิ่น
แม่นแม่น
แม่เพิ่นค่ะกับปู่แก้วเพิ่นโทรหาน้ำเชียค่ะปู่
เพิ่นไปรับเพิ่นไปรับกันผู้เฒ่าอยู่เดี๋ยวนี้ไปรับผู้เฒ่าอยู่
ค่ะค่ะเอาปู่ลูกก็สิรบกวนปู่ส่ำนี้เด้อกราบนมัสการค่ะ
จาก นครสวรรค์ อ่าอ่าอ่าเจริญพรนะเจริญพร
เอาค่ะท่านผู้ชมถ้าปู่ก่อนเด้อค่ะ เพราะว่าเพิ่นโทรมาหลังเลขออก ปู่เพิ่นอยากเว้าให้พี่น้อง เอฟ ซี ฟังน้ำเชียก็เลยอัดเลยค่ะ อ่าเต็มๆเลยเนาะค่ะแปดเจ็ดสามโดยที่บ่ต้องกลับบ่ต้องโตดค่ะท่านผู้ชมถ้าก่อนเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีงวดต่อไปวันที่สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี รองวดวันที่หนึ่งเมษายนหกสิบหกเด้อค่ะท่านผู้ชมสวัสดีค่ะ มากินข้าวเด้อค่ะท่านผู้ชม
มัน
ครับ
เอาสมองก็เจ็บแนวมันเด่นละ
ได้หยังกินแล้ว
ร้อยเที่ยวเลย
มื้อนี้วันศุกร์บ่วันพฤหัส
เรื่อง
ได้หยังกินแลงปิ้งไก่ ฝุ่นตะเวนตกดิน โอ้
คุยเมื่อบ่ครับมื้อนี้
ว่าสิได้กินหมูกระทะ